สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชมอ้อยตอนะคะ น่าจะตอที่สามนะคะของของผู้ช่วยนะคะ มาดูอีกแปลงหนึ่งซึ่งผู้ช่วยจะเอาสมแดงเรามาทดลองใช้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวถามผู้ช่วยก่อนเนาะผู้ช่วยเราเรามาชมอีกแปลงหนึ่งของผู้ช่วยนะคะ
ครับผม
อ้อยตอเท่าไหร่นะคะ
ตอสามครับ
ตอสามแล้วกี่ไร่คะเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
ครับผม ล็อกนี้สิบไร่ครับ
สิบไร่
ครับผม
ค่ะ ที่จะทดลองสมแดงเนาะกับอะมิโนนะคะ
ครับครับผม ครับผม
วันนี้เรามาเจอกันวันที่
ที่หกครับ
วันที่หกนะคะ จะเริ่มฉีดประมาณ
อีกสักสองสองวันจะฉีดแล้วครับ
อีกกี่วัน อีกสักสองวันนะคะ ผู้ช่วยจะได้ลองสมแดงกับอ้อยตอสามนะคะจากที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
นี่เนาะแล้วก็
วันนี้วันนี้วันที่หก
ครับผมวันนี้วันที่หก
ค่ะ
เมษายนนะคะ
ใช่หกเมษาใช่ใช่ก็เดี๋ยวมาถ่ายทำไว้ก่อนนะคะ
ครับผม
แล้วรอบเดือนหน้าเนาะเดือนหน้าต้นเดือนเดี๋ยวมาตามผลงานสมแดงนะคะว่า
ครับผม ครับผมได้ครับได้ครับ
อ้อยตอจะแตกต่างยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลเดือนหน้านะคะ จะเก็บผลงานฝากพี่น้องเราทุกคนค่ะ ก็คลิกไป YouTube กันได้นะคะ กดไลค์กันได้ค่ะเนาะเดี๋ยวเราลง YouTube นะคะผู้ช่วย ก็สโลแกนโสมแดงของเราไปที่ไหนก็ต้องตามนี้ค่ะโสมแดง
ครับผม
รู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
รู้จัก รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี